สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกม Caishen Wins นะคะ เราอยู่กันในช่อง Farai CH นะวันนี้ก็ เอาทุนมาน้อยนะจ๊ะ 1,000 บาท มาหมุนแปะหน่อยละกัน ไม้200ไป ก็เหมือนเดิมนะคะ รับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ วันนี้มาจัดแปะทุนน้อย หมุนไป ไม้200อยากจะได้ตันนะ แต่ไม่รู้มันจะตันถึงหรือเปล่า เอ้ย ตายห่า สังเวยไป1ไม้แล้ว เวยไป1ไม้ เอ้ย เอาหน่อย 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 หลุมดำเริ่มเล็กลงแล้ว ยิ่งผ่านอุปสรรคไปได้นะ หลุมดำมันจะยิ่งเล็กลงนะ เออ รอดแล้ว รอดแล้ว รอบหมุนรอดแล้ว ตัวคูณจะรอดไหม ตัวคูณจะรอดไหม โอ้โห อีกนิดเดียว หัวใจกับวาย หัวใจกับวาย ถ้าตกดำนี่กรี๊ดเลยนะ มันเริ่มเล็กลงแล้ว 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 เฮ้ย อีก2รอบ เอาละ รอบสุดท้ายคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกมั้ง เออ เอาแล้ว หมุนตันนะคะ ไม้200 บอกแล้ววันนี้ไม่ตันเราไม่เล่น โห นิ่งเลย มาหน่อย มาหน่อย มาเลยแปะ เหลืออีก14รอบนะ แปะนอนมาหน่อย แปะนอน เอ้ย สวยอยู่ มาอยู่ เอาแล้ว ไม้200ได้เรื่องนะ เหลือรอบหมุนอยู่อีก11รอบ อุ้ยฉาบสวยอุ้ยสวยสวยสวย10มามีวายแล้วประทัดต่อประทัด ประทัดต่อ สวยไม้200จัดปุยจัดปุย หมุนตันเท่านั้นนะคะ เอาอีกดีอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง โอ้โหกบน่าจะมาหน่อยนะ อีก3รอบ ดูทรงไม่น่าจ่ายเฮ้ยมาอยู่มาอยู่ เอาอยู่ อีก2รอบ รอบสุดท้าย มับเขาให้ไม้200นะทุกคนได้กำไรมา 1,500 นะไม้200หมุนตัน สุดปังนะตอนนี้แอดมีกำไร 1,500 บาทนะหมุนตันไปไม้เดียวนะไม่ตันเราไม่เล่นนะวันนี้บอกแล้ว จัดไปอีกหนึ่ง ตันไปอีกตันไปอีก วันนี้เราจะหมุนตัน ทีละฝั่งแล้วกันนะ อุ้ย เกือบไม่รอดอะข้างบนต่อ หมุนไปใจล่มๆ ยิ่งหมุนให้หลุมดำ เล็กลงเรายิ่งโอกาสรอดเยอะนะ มาอีกมาอีกมาอีก โอเค รอบสุดท้าย เชียร์แล้วอุ้ยรอดเสย ไม้สองเอ้ยไม้สาม รอดนะ200ไม้200หมุนตันนะคะ วันนี้ถือว่า หมุนตันใช้ได้นะสั่งเวยไปแค่ไม้เดียว สวย ไหลๆไป แปะนอนไม่มาเลยนะแปะนอน อีก12รอบ อุ้ยชอบมากเลยนะฉาบเนี่ยฉาบเนี่ย ฉาบกับประทัดเนี่ย แอชอบมากเลยนะ อีก9รอบนะคะอีกครึ่งทางนะ สวย ประทัดหน่อยประทัด โอ้โห แปะนอนไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะตอนนี้ อีก2รอบ รอบสุดท้าย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟรีในฟรีหรือเปล่า ไม่มานะจ๊ะ โอ้โหคิดว่าฟรีในฟรีจะมา ไม้นี้ได้กำไรไป700นะคะตอนนี้แอดก็มีทุนอยู่ที่ 2,253 บาทแล้วนะ จัดไปอีกหนึ่ง ไม้3ไป หมุนตันไปไม้3วันนี้แอดจะหมุนทีละฝั่งนะ นั่นไง นั่นไง เอาให้มันรอดไปทีละฝั่งนะคะ รอบสุดท้าย โอเค ตันแล้วนะคะข้างบน ต่อไปข้างล่าง ถ้าตันก็คือไม้3แล้วนะที่เราหมุนตันได้นะคะ วันนี้ไม่ เอาทุน เอ้ย วันนี้เอาทุนมาน้อยนะ หมุนไม้200พอ เอ้ย อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด รอดวะ วันนี้หมุนดำแบบ เอ้ย หมุนแบบพิ้วๆนะคะ จ่ายหน่อย จ่ายหน่อย ไม้3แล้ว กว่าจะผ่านหลุมดำมาได้ กว่าจะหมุนตันได้นะ โอ้ย สวย สวย ประทัดต่อ งามงาม เอาแล้ว ไม้นี้ ไม้นี้ ไหลอยู่นะ ไม้นี้ เหลืออีก14รอบหมุน ฟรีในฟรีมาหน่อยเถอะแปะนะ ถึงจะไม่ให้แปะนอนมาขอรอบเพิ่มก็ยังดี อีกรอบ อีกรอบ โอ้โห หนึ่งช่องมันจะลงไหมล่ะ <laughs> เคมาสวยๆ เค ดีดี ทำดีมาก ทำดีมากแปะ ก็ยังได้นะ ว่าไปซื้อไปแค่ไม้200นะคะ ถือว่าไม่น่าเกลียด อีก4รอบว่า อีก4รอบ แตกน้อยแต่แตกนะ รอบสุดท้าย โอเค ซื้อไปอีกไหม ซื้ออีกไหม จัดไปอีกหนึ่ง ดูซิว่ามันจะรอดไหม มันจะรอดไหม จะรอดอีกไหม จะตันไม้สี่อีกไหม ถ้าตันนี่คือแบบครั้งแรกเลยนะ ที่หมุนตันแบบได้นะได้เยอะที่สุด เอาแล้ว เอาแล้ว หมุนโล่งๆ วันนี้หมุนโล่งๆ อย่าให้อะไรมาขัดขวางเราได้ หมุนโล่งๆไปอีกหนึ่งรอบ ไม้สี่แล้วนะ ไม้สี่แล้วนะ โอเค รอดเสย หมุนตันนะคะ 4ไม้นะ ไม่ตันเราไม่เล่นบอกแล้ววันนี้ ขอในเธอแปะ วันนี้แปะหมุนโล่งแปลกๆนะ อุ้ยประทัดประทัดต่อ ประทัดกับ A ต่อ K ได้ไหม เออ สวย สวยงาม เอาอีก มาอีกจ้าหลายๆไป อุ้ยแปะนอนมาแล้วนะ เห็นหัวอยู่ เห็นหัวอยู่ <laughs> กว่าจะโผล่มานะ โผล่มาแค่หัว สวย เหลืออีกครึ่งทางทุกคน อีก9รอบ โอ้โหขาดอีกหนึ่งเอง อีกหนึ่ง scatter เท่านั้น โอ้โห รอบสุดท้าย โอ้โห ถือว่าได้อยู่ ถือว่า หมุนตันคล่องๆนะคะ หมุนตันไป4ไม้นะไม้200นะวันนี้อย่างพิ้วๆนะคะ ก็วันนี้แอดมีทุนมา 1,000 บาทนะคะกำไร 3,941 บาท แอดเลิกแล้วกันนะไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด Farai ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ